สวัสดีครับผม แล้วจุดเกิดอย่างเท่เกิดหน้าร้านโชว์ใต้ป้ายไปหนึ่งที วันนี้เราอยู่กับ Hillbilly นะครับผม วันนี้มารีวิว perk ใหม่เนาะ perk ย้อนเวลานะครับ ของพี่หนึ่งนะ พี่หนึ่ง The First นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ใช้ไหมเนาะ หาคนครับ เจอรอยเท้าครับผม อยู่ไหนเอ่ย เห็นแต่รอยคนไม่อยู่ วิ่งไปหลังบ้านฟ้าน่าจะเข้าบ้านฟ้าไปละ เดี๋ยวผมพังเปิดประตูก่อนนะ ให้เราเล่นง่ายเนาะ แล้วเขาเข้าตรงนี้อ่ะ แล้วพับไม้เลยครับ คนนี้เล่น safe จัด เชียวไหลผมเลี้ยวเยอะไปหน่อย ไอคนนี้มันนิ่งอยู่นะเนี่ย แต่มันนิ่งเกินนะดิ ติดแอคซะด้วย เฮ้ย ผมเห็น หมาเด้อ ขอเด็ด เลยไม่โดน เลยฟรี คนนี้เขายึกนะครับ เดี๋ยวต้องเล็งเลื่อยดีๆนะครับ คนนี้ มันมีเดินวนรอบตัวเรานะ โอเคครับผม ชิวๆเนาะได้2คน เดี๋ยวกลับไปแขวนเจ๊ก่อนครับ น้องแอลมาฮิวพอดีนะ ครับผมเดี๋ยวอุ้มก่อน แขวนตะขอขาวแล้วผม perk ประจำนะ perk ดี ระเบิดบึ้มบั้ม เฮ้ยมีรอยเท้าครับ มีคนมาช่วยคอเด็ดนะครับ แต่วิ่งฉีกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาคอเด็ดไปแขวนก่อนครับ เรามี perk อุ้มเดินไวนะครับ แขวนตะขอแดงไปก่อนก็ได้ น่าจะมีเครื่องปั่นไม่เยอะ ผมยังไม่ได้ใช้ perk ย้อนเวลาเลยวะ เดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับ เขาช่วยกันแล้วนะ ช่วยกันไวใช้ได้ครับ เจอเป็นน้องเชอริวครับ พับเลยไหม โอเค พับเลยครับ ตรงนี้หินมันตะปุ่มตะป่ำนะ เลี้ยวยากนิดนึง เดี๋ยวตัดเข้าบ้านครับ เฮ้ย คนนี้เขาย่อเป็นนะเนี่ย มันยึกหลบ อ้าว แบบนี้ล้มครับ แล้วก็ปาดผ่านเสาไปเลยไง ไปครับ ขึ้นตะขอขาวนะ มีคนมาส่องไฟฉายว่ะ น้องดำ คอเด็ดนะ กระโดดเข้าบ้านฟ้าไปครับ เข้าตู้หรือเปล่า เรียบร้อยครับผม เข้าตู้เฉยเลยนะ มีแทงหลังเหรอ ก็ไม่มีเนี่ย อะไรของเขาครับเนี่ย ขึ้นตะขอไปก่อน ตะขอขาวแขวนไป3 stack แล้วนะครับ เครื่องยัง5เครื่องอยู่นะ perk ใหม่ก็ยังไม่ได้ใช้สักที เดี๋ยวเช็คเครื่องนิดนึงครับ เดี๋ยวโชว์ perk สักหน่อยเนาะ มีคนปั่นข้างบนนะผมระเบิดโชว์เลย นี่แน่ โคตรชอบไม่ต้องเสียเวลาขึ้นไปด้วยครับ เดี๋ยวพังประตูบ้านก่อนนะ เดี๋ยวไล่เปิดประตูบ้านก่อนนะรอบหน้ามาบ้านใหญ่จะได้เล่นง่ายครับ นี่เชอริวก็อยู่ เดินยัดเลย นี่แน่ โอเคครับผมแขวนนะ เขาคงไม่นึกว่าเราจะเว้ยไอ้นี้ก็ส่องไฟจังเลยล่ะ เขาคงไม่นึกว่าเราจะยัดไม้นะครับ บางทีผมก็เดินยัดไปเลยนะไม่ได้คิดอะไร คอเด็ดเขา2เฟสแล้วนะครับเนี่ย เขายังจะเล่นอยู่อีกเหรอ ระเบิดครับบึ้มเจ๊กปั่นไปก่อนนะ มีเวลาให้ปั่นอีกเยอะ เดี๋ยวถ้าเราได้แขวนอีกเดี๋ยวผมเอาไปบึ้มข้างบนนะครับ เอาเจอคอเด็ดนี่ตีเลยครับผม ไม่ลีลานะ มีวิ่งสวนกระแส คนนี้มันเชิงหนาอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวปิดเลื่อยตีเลยครับ บัตรลัดขึ้นด้วยไม่รอดครับทรงนี้ ตัดออกเกมไป1คนถ้วนครับผม เครื่องยัง5เครื่องอยู่เลยนะครับ ตอนนี้เราถ่วงเครื่องดีจัด ยังมีคนปั่นเครื่องอยู่นะครับเจ๊กนะ ปั่นเลยปั่นเลย นี่แน่บึ้มบั้มใส่ แล้วก็เดินขึ้นไปอ่ะ มันดีนะครับมันเวลาเจอเครื่องอยู่ไกลๆแล้วปั่นใกล้จะเสร็จแล้วเราไปกระทืบไม่ทันเนี่ยเราใช้ perk นี้ได้นะ มันเหมือนกับกล่องตัวตลกเลยนะครับทุกครั้งที่เราแขวนเนาะเราจะสามารถใช้ perk ได้ แต่ต่างกันตรงที่ว่า perk ย้อนเวลาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอไล่แป๊บนึง ไอ้ perk ย้อนเวลาเนี่ยมันจากระยะไกลได้นะครับเนาะ20 เมตรนะแต่ว่ากล่องตัวตลกมันต้องเดินไปกระทืบใกล้เนาะ เอางี้ตายยากซะด้วย ไอเราก็ใจเย็นไง ตายครับขึ้นเสา ตานี้เล่นง่ายนะครับ เหมือนเซอร์เขาจังหวะต้นเกมเขาพลาดไปหน่อยเนาะมารอส่องไฟฉายแล้วล้มคู่นะ เดี๋ยวไปเช็คนิดนึงครับผมไปเช็คเครื่องอีกฟากเนาะเผื่อมีคนปั่น พอจะไปเช็คปุ๊บปั่นเสร็จเลย เฮ้ยมีโทเทมพรโอ้โหผมเอา perk มาพอดี เหยียบเลยครับนานๆได้ใช้นะ โคตรฟินนะผมภาพที่สวยงามที่สุด ความหวังแตกสลายนะครับผม perk เหยียบโทเทมพรปุ๊บแล้วมันจะพังเลยนะ ปกติถ้าเราเหยียบมันจะดับเฉยๆเนาะแล้วก็เซอร์เขาก็จะมาจุดได้นะครับเอาแล้วเจอเชอริวพอดี แล้วตันไม้เลยครับผม จัดว่าเด็ดนะ เดี๋ยวไปเช็คเครื่องก่อนครับสบายสบายนะค่อยๆเล่นเหลือ3คนแล้ว เดี๋ยวบึ้มเครื่องไปก่อนครับ มันดีตรงที่ตอนเราบึ้มเครื่องนี่เราไม่ต้องมองเครื่องตลอดก็ได้ครับผมกดค้างไปเลยเนาะแล้วเราเดินได้ด้วยอะไรได้ด้วย perk โคตรดี ผมน่าจะเอาไปทุกตานะเริ่มชอบแล้ว เจอรอยเท้าครับผมใครเอ่ยมาซ้ำเครื่องเฉยเลย เจอเป็นอีเลเว่นนะครับอีเลเว่นยังไม่โดนแขวนเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าหน่อยเนี่ยว่าจูเก่งหรือเปล่ายังไม่เคยไล่เลย โอเคครับผมพับ safe นะ พับ safe สไตล์ หลบไฟนิดนึงครับหลบซอกซะด้วยคนนี้เขาเล่นเป็นนะจู๊กเป็นนะ ถ้าเราใจร้อนนี่เลื่อยยังไงก็ไม่ได้นะคนเนี้ย เดี๋ยวจะเลื่อยแบบเลื่อยเฉียวไปเฉียวมาเนาะหลบซอก เมื่อกี้เห็นใครแวบๆตรงนี้ เจอเจ๊กเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูครับเดี๋ยวผมล่อเขากลับเข้าไม้ก่อน ไป เฮ้ยกดตายากด้วยนี่แน่เป็นไง ตรงนี้มันโดนได้นะครับจริงๆค้อนก็ตีโดนนะเลื่อยก็โดนนะครับตรงนี้ ยิ่งจังหวะกระโดดข้ามไม้นี่การันตีโดนชัวร์ครับ เดี๋ยวผมแขวนเลยเนาะ ปิดเกมครับผม เหลือ2คนแล้ว แน่มี2ไฟฉายกันซะด้วยพวกนี้ มาของจริงอะดิ เดี๋ยว360ใส่สักหน่อยครับ เคาะเกวียน ขออีกที ผมเลี้ยวกว้างไปครับ สงสัยจะได้ใช้ค้อน ทุกระบบจบที่ค้อนนะครับ ไปไหนแล้วน้องแอลเดี๋ยวระเบิดเครื่องก่อนครับบึ้ม เชอริวปั่นอยู่นะครับ เขา99ไว้ด้วยนะเขาฮิว99นะธรรมดาที่ไหนคนนี้ สภาพไม้เลย เดี๋ยวหลอกเดี๋ยวพังไม้ครับ เฮ้ยมีตายยากด้วยอะไรครับเนี่ย กดตายยากตึงกันจัดเลยนะขอจับหลังเลยแล้วกัน อะไรครับเนี่ย อ้าวน้องแอล เขายอมแล้วนะครับไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ปล่อยบอทไปแล้วด้วย เรียบร้อยครับผมจบกันไปนะผมเนาะกับเกมแรกนะ เดี๋ยวไปต่อกันเกม2ครับผม โรงเรียนอนุบาลแบทแฮมอเกนด่านดีๆที่เราคู่ควร จุกเด็กโคตรยาวครับ ไม่รู้ว่าตานี้จะโดนลากลงจุกเด็กหรือเปล่า จะหาคนก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับเลื่อยไปเครื่องไกลๆเนาะ เฮ้ยผมเจอรอยเท้า รอยเท้าอยู่นี่แล้วคนอยู่ไหน เดี๋ยวตามรอยไปก่อนนะครับ เฮ้ยเห็นแต่รอยว่ะ เขาเนียนกันดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคผมน่าจะวิ่งไปเครื่องมุมโรงเรียนเนาะ น่าจะปั่นตรงนี้แหละครับใช่แน่นอน เจอครับผมเห็นแวบๆเลยพุ่งไวไปผมคุมไม่อยู่ เจอเป็นลาล่าครับผม เอาเขาวนรอบเล็กนะครับผมอย่างนี้ล้มครับ เฮ้ยแขวนตะขอขาวแล้วมีคนกรีดไปเช็คก่อนครับ อยู่แถวๆนี้แหละเสียงดังเชียว ระเบิดเครื่องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คหาข้างหลังนะน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ เจอเป็นลีออนนะผม ไม่เห็นรอยเท้านะจากเครื่องเนาะก็คิดว่าน่าจะหลบอยู่แถวนั้น อ้าวเดินอย่างนี้ เกือบล้มครับ โอเคได้อยู่ เดี๋ยวแขวนเลยครับ จะมีคนไปช่วยหรือยัง แขวนตะขอปกติไปก่อนนะผมเดี๋ยวรีบไปเช็คเสาเนาะ เฮ้ยมีคนวิ่งเข้าพอดีครับอย่างนี้ล้มนะเธอ เลือกมุมช่วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไล่ลาล่าต่อเลยนะ ตอนนี้แขวน1นอน1นะครับผมแล้วก็โดนไล่อีก1เนาะ บังคับให้เอสมาช่วยนะครับ ยังไม่หมดอีกทนทานอยู่นานนาน เรียบร้อยครับผมสวยงาม แต่ผมยังไม่อุ้มนะผมกลัวแทงหลัง ผมเป็นคนที่หลอนแทงหลังนะ ไม่อยากให้เขาใช้เท่าไหร่ เจอเป็นลุงเอสนะครับผม ถ้าห่วงไม้ล้มนะครับแม้นี้ แล้วห่วงไม้ไงคนเราอะ ไปครับผม ไปแขวนเสาขาวนะครับเนาะ เฮ้ยเชอริวเขาจะไปช่วยลาล่าครับ เดี๋ยวผมไปแขวนเสาแดงก็ได้นะ แขวนตรงนี้ปุ๊บจะได้ไล่ต่อได้เลยนะครับ มาใกล้เซอร์เนาะ เสาขาวเดี๋ยวค่อยใช้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปไล่ลาล่าก่อนนะ ลาล่าน่าจะแทงหลังหมดละ แล้วพับไม้ใส่ก้นกันซะแล้วไง ก้นกกช้ำหมดแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปเช็คเครื่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขอโทษทีครับเอส ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้ มาเช็คครับผม ผมรู้ว่าเชอริวอยู่ตรงนี้นะ ไปไหนแล้ว ไปเช็คเครื่องถัดแล้วผมรีออนน่าจะปั่นอยู่ อ้าว แล้วผมติด overdrive มาไง อย่างไวนะครับ หนีไม่ทันเนาะ ระเบิดเครื่องไปก่อนครับ แล้วก็ได้แขวนเสาขาวด้วยนะครับ จังหวะดีมากนะครับ ตานี้ จังหวะดีสุดๆ ตอนนี้เราไหลเลยครับ เซอร์เขาเล่นไม่ได้เลยนะ ยัง5เครื่องอยู่เลยครับ แล้วเครื่องตรงนี้ก็ปั่นอยู่นะผม เดี๋ยวระเบิดเครื่องไปก่อนเนาะ มีคนเข้าบ้านฟ้านะครับ เป็นใครเอ่ย เขกบ้านไปหนึ่งที จริงๆเลื่อยปกติก็ได้นะ ผมติดนิสัยม้วนว่ะ เว้ย ชนเหลี่ยมเฉย อยู่ตู้หรือเปล่า เฮ้ย ลอยมาสุดตรงนี้แล้วคนไปไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างนอก โอเคครับผมเห็นหลังแล้ว เป็นลาล่านะครับ ผมเลื่อยไม่ออกประตู บ้านฟ้านี้ผมยังฝึกเลื่อยอยู่นะครับ ยังเลื่อยไม่ช่ำเท่าไหร่นะ กะจะเลื่อยเข้าประตูซะหน่อยครับ ไม่ทันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพังเครื่องก่อน เฮ้ย มีคนมาแอบปั่น ลุงเอส อย่างนี้ล้มนะ เฮ้ย ตายยากคมมากครับ เล่นตายยากกันคมจัดเลย เดี๋ยวเดินตัดหน้าบ้านนะครับ เขาเข้าบ้านว่ะ มีคนจะจูกบ้านนะครับ ผมเดินเคาะเลยนะ โอเคครับผม ไม่รู้จะแขวนทันหรือเปล่านะ เดี๋ยวรีบแขวนแล้วไปบึ้มเครื่องเนาะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า โอเคครับผมไม่ทันเนาะ ผมกะจะไปบึ้มเครื่องตรงนั้นแหละ แต่ว่ามันเครื่องมันแรงนะ ระเบิดเครื่องนี้เอาแล้วกันนะ เดี๋ยวเช็คข้างหลังนิดนึงเผื่อเจอ ให้เซอร์ไปหนึ่งเครื่อง โอ้ยผมเลื่อยชนกระจกรถนี้อีกแล้ว ไปเช็คเครื่องไกลครับ เจอน้องเชอริวพอดีนะครับ อ้าวเล่นหลังแมสนี้ เฮ้ยแต่ทำไมรอบนี้แมสมันโค้งๆ ปกติมันเรียบ ไม่ทันนะผมนิดเดียวนะ อ้าวเดินออกอย่างนี้ล้มนะครับเนี่ย คิดอะไรอยู่ทำไมไม่เข้าไม้ ตายยากก็ไม่มีนะครับ อะไรของเขาวิ่งออกมาเหมือนมีตายยาก ไปขึ้นเสา ไม่เข้าไม้เฉยเลยนะ ผมห่วงไม้เนาะ แขวนตะขอขาวไปครับ ระเบิดบึ้ม เดี๋ยวไปเครื่องมุมถนนนะ ไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่า เฮ้ยมีคนปั่นเครื่องกลาง ระเบิดไปก่อนนะผม ตามเลยนะผมตามยาวนะ ลาล่าครับ เอาจะเข้าจุกเด็กเลยเหรอ เข้าทันหรือเปล่า ถ้าซ้ายไม่มีไม้โดนนะ แล้วไม่มีไม้จริงครับ ตายยากไหม นี่ไงแล้วจังหวะพี่เป๊ะ วันนี้ไม่มีใครตายยากได้เลยนะครับ มีลุงเอสคนเดียวเนาะ ตั้งแต่เล่นมา เดี๋ยวผมเดินแล้ว เรามี perk กระสับกระส่ายนะผมเดินไวนะ เดินถึงนะ ปกติถ้าไม่มีนี่ต้องพังประตูนะ ถึงจะออกมาได้ เรียบร้อยครับผมลาล่าเฟส2 ยังไม่มีคนมาช่วยเชอริวอีกนะครับ โอเคมาพอดี เดี๋ยวผมไล่ตีลีออนแล้วผม แล้วรั้วตรงนี้ยังยาวไง นะผมยกเลื่อยนะ หมุนแบบนี้ผมปิดเลื่อยตีแล้ว มีไหมตายยากไม่มีครับ ผมไม่ฝืนเลื่อยนะผมจะฝึกใช้เมาส์หนึ่งตีบ้าง บางจังหวะผมสามารถตีล้มได้แต่ผมชอบยกเลื่อยอะ โอเคครับผมดีออนตายแล้วนะครับ เฟส2เป็นที่เรียบร้อย แขวนเสร็จได้ไล่น้องเชอริวต่อด้วยนะครับ แล้วก็ได้บึ้มเครื่องด้วยนะ เปิดโคตรดีครับ เดี๋ยวผมไปเช็คเครื่องกลางก่อนนะ เขา2เฟสกันหมดแล้วนะ ตอนนี้เราแขวนมันจัด เฮ้ย ปั่นเครื่องเสร็จแล้ว เลื่อยตัดแล้วผมไม่ให้เข้าบ้านนะ ให้วิ่งกลับไปตรงจุดที่เล่นยากนะครับ คนนี้เขามีตายยากนะ มีหรือเปล่า โอเค ผมไม่โดนซ้ำสองบอกเลย เฮ้ย เครื่องบนบ้านก็แรงเหมือนกันนะครับ แต่เหลือ2คนแล้วเนาะ ลุงเอสก็ตายแล้ว น่าจะเล่นสบายสบายแล้ว เดี๋ยวหาจังหวะเลื่อยสวยๆ ให้ดูหนึ่งที ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ จังหวะคนเหลือน้อยเครื่องเหลือเยอะเราคุมเกมได้นี่ผมชอบเลื่อยเล่นนะ นี่ครับผมเครื่องไม่เสร็จสักทีนะบึ้มบั้มนะ มาเชอริว นะครับผมจังหวะค้อนสวยๆไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อย แขวนเลยครับผมไม่เสียเวลาเนาะ ถ้าเขาจะปล่อยตายก็เดี๋ยวผมลุ้นท่อกับลาล่าเอานะ ถ้าเขาเจอท่อก็ให้เขาออกนะครับ แต่ละเครื่องปั่นได้เยอะกันเหมือนกันนะครับเนี่ย ระเบิดไว้ก่อนนะเก็บแต้ม เดี๋ยวถ้าเขาปล่อยตายผมไปเช็คบ้านฟ้าเลยนะครับเผื่อท่อเกิดบ้านฟ้าเนาะ แล้วน้องปล่อยตายจริงครับผมไปบ้านฟ้าเลยครับ เฮ้ยเจอรอยเท้าโอ้โหคนนี้ก็มารอบ้านฟ้าเหมือนกันเดี๋ยวผมยืนรอตรงนี้เลยนะเผื่อหลุมเกิดเนาะ โอเคครับผมหลุมไม่เกิดครับ เรามาเล่นบ้านฟ้ากันซะแล้ว จุกไม่เห็นหลังเลยครับ โอเคผมพับไม้ไปก่อนนะ ไม่ทันนะ เราไม้ต่อหน้าต่างเดี๋ยวต้องพังไม้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาเล่นยาวนะไม่ดี ไอคนนี้มันช่ำเหมือนกันนะครับเนี่ย พอไม่มีกั้นหน้าต่างก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะกับรีวิว perk ย้อนเวลาของพี่หนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ